สวัสดีครับพี่น้องร่วมชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนูทุกท่าน วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่าเรื่องเก่า สมัยที่เรายังตั้งชมรมกันใหม่ๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมจะเล่าถึงการวางแผนยังไงที่จะทำให้หลวงปู่หนูมีชื่อเสียงโด่งดัง คับจังหวัดคับประเทศให้ได้ หนึ่งในนั้นก็คือการวางแผนสร้างงานประกวดหลวงปู่หนูขึ้นที่ ส่วนกลางนะครับ เราเคยมีการประกวดหลวงปู่หนูขึ้นที่ตลาดของไก่บางเมืองจัดโดยอาจารย์เปียกปากน้ำตอนนั้นนี่พวกผมก็ไปเป็นกรรมการแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆให้มาร่วมประกวดไม่มีอะไรจะตื่นเต้นไปกว่า พระ ที่จังหวัดราชบุรี มีการจัดประกวดขึ้นที่ส่วนกลางอีกแล้วยังมีคนที่ปิดทองหลังพระอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ขันปากลัดอาจารย์ต่อเตาปูน อาจารย์ต่อนี่ถึงขนาดว่าควักเงินหลายพันซื้อบัตรแจกในงานประกวดโต๊ะหลวงปู่หนูมาแล้วนะครับผมไม่ได้ตอบแทนอะไรอาจารย์ต่อเลยนอกจากแจกหลวงปู่หนูไปให้อาจารย์ต่อแค่เพียงหนึ่งองค์เท่านั้นเองในการจัดงานประกวดแต่ละครั้งนี่ผมก็ใจตุ้มๆต่อมๆว่าเอ๊ะจะมีคนมาส่งประกวดบ้างหรือเปล่านะครั้งนี้เรื่องนี้นี่ทำให้ผมเครียดมากในจังหวะที่หลวงปู่หนู จะดังก็ยังดังไม่สุดแต่ก็ไม่แผ่วแล้วเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย ทำให้เรานี่ต้องลุ้นกันเป็นพิเศษเลยครับ การที่เรามีชมรมแล้วก็ประกาศงานประกวดนี้เหมือนกับเป็นการเอาน้ำที่อุ่นเทใส่หม้อแล้วขึ้นเตาไฟหลังจากนั้นเราก็เปิดแก๊สแล้วก็สุมเพื่อให้น้ำมันเดือดผมมองภาพอย่างนั้นจริงๆในตอนช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับที่คุณเหว่าวอัมพวาเนี่ยแกโทรมาคุยกับผม คุณเหว่าวนี่คุยประโยคที่ผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยคุณเหว่าวเขาบอกว่า พี่โบพี่โบ คนแถววัดน่ะเขาคุยกันว่าที่พี่โบอยากจะให้หลวงปู่หนูดังเนี่ย วางแผนไว้หรือเปล่า ว่าถ้าหลวงปู่หนูดังขึ้นมาเนี่ยพี่โบจะขายพระหลวงปู่หนูให้ระเบิดระเบ้อเลย โอ้โหผมมานั่งคิดดูคำพูดคุณเหว่าวที่เอามาเล่านี้มันมีเหตุผลนะครับเพราะว่าในสายนี่ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรถ้าหากว่าใครที่สามารถโปรโมทจนหลวงพ่อดังแล้วคนอื่นรู้จักนี่ก็จะได้มีโอกาสในการค้าขายวัตถุมงคลไปโดยอัตโนมัติผมก็จึงใคร่ครวญและครุ่นคิดเรื่องนี้ จนท้ายที่สุดผมว่า ผมน่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้มันเคลียร์ไป แต่เรื่องนี้นี่ไม่ได้ว่าเคลียร์กับ เพื่อนๆแถววัดหรือใครนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมต้องเคลียร์กับ หลวงปู่หนูครับเพื่อนๆอย่าไปคิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารไปแล้ว อะไรที่เราอธิษฐานจิตถึงท่านนี่ท่านจะไม่รับรู้นะครับท่านรับรู้นะ และไม่จำเป็นจะต้องไปถึงหน้าโลงแก้วที่วัดทุ่งแหลมด้วย ผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมให้ฟัง หลังจากที่คิดใคร่ครวญดีแล้วคืนนั้นผมก็นั่งสมาธิ ก่อนจะนอนผมก็นั่งสมาธิ นั่งจนจิตของผมนิ่งสนิท แล้วอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่หนูครับผมได้ใคร่ครวญอย่างดีละ ผมตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับผมขอนิมนต์หลวงปู่ขอให้หลวงปู่ช่วยดังหน่อย จะได้ไหมครับ ถ้าหากหลวงปู่ดังแล้วเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ แม้แต่สตางค์แดงเดียวผมก็จะไม่หาผลประโยชน์ หากว่าผมผิดคำพูดนี้ก็ขอให้ผมมีอันเป็นไป เดิมพันใหญ่ครับเพราะผมขอของใหญ่คราวนี้หลังจากที่ผมปฏิบัติภารกิจเสร็จผมก็นอนหลับด้วยความสบายใจ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคืนนั้นได้เรื่องเลย คืนนั้นนี่ผมมีผู้มาเยือนในยามราตรี ไม่แน่ใจ ว่าเป็นเวลาตีหนึ่งตีสองหรือตีสามแต่ท่านผู้นั้นมายืนที่หน้าโต๊ะกินข้าวในห้องของผมสมัยนั้นผมยังอยู่ที่เทพมงคลคอนโดนะครับอยู่ห้องหกศูนย์เก้า เทพมงคลคอนโดเนี่ยจะอยู่ในซอยรามคำแหง หกสิบทับห้า แล้วมั้งผมจำไม่ได้ละย้ายมานานหลายปีในภาพที่ผมเห็นนั้นแน่นอนว่าเป็นสันฐานเป็นรูปร่างของคน ยืนนิ่งๆอยู่ที่หน้าโต๊ะกินข้าว แล้วก็มี ลักษณะเหมือนสบาย ของ นางรำนะครับจะเหมือนสบายของนางรำ ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะใครมาเป็นภาพในเงาสลัวอ่าไม่ได้ตกใจแต่อย่างใดนะครับแค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อย พอเช้าขึ้นมาเนี่ย ผมก็มาใคร่ครวญว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่มาท่านเป็นเทพนารีหรือเปล่ามีสบาย ถ้าผมก็คิดไปคิดมาว่าเออ ปกติเทพนารีนี่จริงๆจะไม่ได้ นุ่งสบายนะครับที่นุ่งสบายคือนางรำแต่งตัวแบบชุดในวังเทพนารีองค์จริงท่านจะท็อปเลสนะครับก็คือจะไม่ใส่อะไรเลยก็คือเปลือยท่อนบน อ่าผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้คือครูบาอาจารย์เขาสอนมาอย่างนี้ผมก็เลยคิดดูดีๆเอ๊ะมันอะไร รู้จักสังคติของพระไหมครับนั่นแหละครับคือสังคติคือภาพที่ชัดเจน ผมก็เลยถึงบางอ้อว่าอ่า หลวงปู่ท่านรับรู้จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมเองก็ ไม่เคยได้เล่าให้ใครฟัง ถัดจากนั้นหลวงปู่ก็ดังขึ้นดังขึ้นและดังขึ้น จนเซียนพระนครปฐมถึงขนาดต้องมาถามคุณเอดำเนินว่า เอรู้จักหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมไหม น้อยครั้งนะครับที่เซียนนครปฐมจะถามถึงพระของจังหวัดราชบุรี คุณเอดำเนินก็ขำกลิ้งไปเลยว่าทำไมจะไม่รู้จักเล่าหลวงปู่หนูเนี่ยผมเองก็ไม่ได้คิดจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังสักเท่าไหร่นักแต่ว่ามันมีเหตุครับท่านผู้ฟังมันมีเหตุทำให้ผมหัวใจวายเฉียดตายเลย คือผมก็ไปเช่าพระหลวงปู่หนูมาจากเว็บจีพระ เมื่อเช่ามาได้เนี่ยผมก็เอารูปมาลงแล้วก็ใส่ราคาไปด้วยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเช่าเหรียญเก้าสิบปีมาสภาพกลางๆเช่ามาที่ราคาสามร้อยแปดสิบบาทครับปรากฏว่าพอผมลงในห้องของชมรมพระเครื่องหลวงปู่หนูเนี่ยเจ้ามอสน้องรักมันเห็นพอดี เห็นเสร็จไม่เห็นเปล่า มอสบอกว่าพี่โบผมอยากได้แบ่งได้ไหม ผมก็ยังไม่ได้โอนเงินไปให้เจ้าของพระเลย ก็ให้เจ้ามอสโอน แล้วก็ผมก็จะโอนต่อให้ ถัดจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาชื่อที่อยู่ของมอสเนี่ยให้กับเจ้าของพระ คือไม่ต้องส่งพระมาให้ผม ส่งไปให้น้องมอสได้เลย เรื่องมันเกิดแบบนี้ครับท่านผู้ฟัง เมื่อ message การโอนเงินของน้องมอสเนี่ยแจ้งเข้ามือถือผม ตอนหัวค่ำพอดี ผมก็เปิดไปดู ปรากฏว่าแทนที่เจ้ามอสมันจะโอนเงินมาสามร้อยแปดสิบ มันดันโอนมาให้สี่ร้อยบาท โอ้โห ผมนี่หัวใจแทบวายเลย มันโอนมาทำไม เกินมายี่สิบบาท ผมเสียงสั่นผลับๆโทรกลับไปหาเจ้ามอสเดี๋ยวนั้นเลยบอกเฮ้ยมอส เอาไอ้บัญชีธนาคารมอสมาให้พี่เลย มอสก็คงจะงงว่าเอ๊ะทำไมผมต้องร้อนรนซีเรียสขนาดนี้ มอสก็บอกอะไรกันพี่ ผมก็แค่โอนเกินไปยี่สิบบาท เท่านั้นเอง ผมนี่เล่าเรื่องนี้ให้มอสฟังเลยบอกเฮ้ยมอสมันไม่ใช่โอนเกินมายี่สิบบาทนะเว้ยพี่นี่จะตายเพราะมึงเนี่ย หลังจากที่ผมเล่าเสร็จคำพูดของมอสก็คือปัดโธ่ผมก็คิดว่าพี่จะเป็นคนดีที่ไหนได้ที่แท้ก็กลัวตายนี่เอง แม่ คือให้ลองใครมาเป็นผมบ้างนะ มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาละครับ ผมนี่เหมือนมัจจุราชมายืนข้างหน้าเลย ใครจะไปรู้ขืนผมไม่โอนกลับให้มอสตอนนั้นเลย แล้วเรื่องผ่านเที่ยงคืน บัญชีคำสัญญาอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะตัดยอดตอนเที่ยงคืนก็ได้ แล้วผมก็อาจจะตายก่อนเช้าวันนั้น <laughs> โดยไม่มีใครรู้เลยว่าผมตายด้วยเรื่องอะไร คือเรื่องนี้นี่ผมไม่อยากให้เพื่อนเห็นเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับ ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรหลวงปู่ไว้นี่ ก็อยากให้รักษาคำพูดกัน เพราะว่าของพวกนี้นี่มีจริง แล้วก็มาถึงตัวจริงๆ วันนี้ก็ขอเล่าประสบการณ์เรื่องหลวงปู่หนูเพียงเท่านี้นะครับ ขออ้างถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เอ่ยชื่อมา ขอบคุณมากครับ สวัสดี